สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คต้นไม้นะคะ อันนี้คือแพ็คเสร็จแล้ว แล้วก็ทีนี้เราจะต้องใส่กล่อง เราจะใช้กล่องไซส์ B แต่กล่องไซส์ B อ่ะความยาวมันไม่ได้ เพราะกางออกมาอย่างเงี้ย ความยาวอ่ะของอันเนี้ย มันเกิน ทีนี้เราจะผ่า กล่องนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ผ่ากล่องแล้ว เราจะผ่ากล่องตัวตรงนี้ ตัวด้านข้างของความกว้างของกล่องนะคะ เนี่ยตัวด้านข้าง เราก็จะตัด ตัวที่ตรงกลางอ่ะจะให้ขนาดเท่ากับของต้นไม้ที่เราอยู่ แล้วส่วนตรงนี้มันจะเป็นเราจะขยายความยาวเขาออกไปนะคะ ตัดทั้งสี่ด้านก็คือด้านนี้เนาะหัว ท้ายนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ตัดเหมือนกัน ที่เราจะขยาย ทีนี้เราจะพับตรงกลางลงมา เดี๋ยวนะนี่ตรงก้นเขาตรงนี้เนาะ เราจะพับตรงนี้ลง แล้วก็พับตรงนี้ลงนะคะ นี่แล้วตัวขยายอ่ะคือตัวที่เรา ตัด ตรงนี้ กับฝั่งนี้ เราดูเนาะ นี่นะคะ ตัวที่ขยายคือตัวนี้เราก็จะแบะเนี่ยเห็นไหม ตอนแรกมันตัวนี้มันเป็นตัวติดกันแล้วเราก็แบะออก แล้วขยาย พับเขาลงมา อันนี้จะเป็นการขยายความยาวนะคะไม่ได้ขยายความกว้างเพราะว่าต้นไม้เราอะสูงแต่ว่ากล่องเขากว้างแล้วทีนี้มันก็จะเปลือง พื้นที่ถ้าเราจะเอา กล่องที่มันใหญ่กว่านี้ เพราะเราต้องการแค่ความยาวของเขา เราก็จะล็อกด้วยสกอตเทปก่อนไม่งั้นมันจะหนี แล้วเราค่อยใช้ เทปกาว ล็อกมันอีกทีนึง มีเด็กน้อยร้อง นี่อันนี้ก็จะได้ในส่วนของ ความยาวเขาแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูข้างบนที่เราจะใส่ นี่นะเห็นไหมตัวที่เรา ผ่าก็คือตรงช่วงนี้ที่เราขยาย เราก็เอาต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยคือเราแพ็คอย่างดีแล้วนะ เราใช้กระดาษทิชชู่พันรอบดิน แล้วก็เอาเทปกาวปิดมันหก แล้วเราก็ตัวนี้เป็นผีเสื้อราตรีนะคะ เราใช้กระดาษทิชชู่ เพราะว่าใบของผีเสื้อเขาบอบบาง เราต้องใช้กระดาษทิชชู่พันเขาก่อน เวลาตอนลูกค้าแกะตัวขวดพลาสติกอ่ะ มันจะได้ไม่กระเทือนในส่วนของใบผีเสื้อแล้วก็หลุดนะคะ ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยัดตัว เขาเรียกว่าตัวใยสังเคราะห์แล้ว เพราะตัวเนี้ยมันเหมือนกันกระแทกแล้วอ่ะ มันก็จะใส่ได้พอดีเลย นี่เห็นไหม มันก็ใส่ได้พอดี ไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้มันจะพลิกไปไหน เพราะว่ามันจะไม่พลิก หรือใครจะหาอะไรยัดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะคะ ใยสังเคราะห์จะเป็นตัวนี้ อันนี้ที่เขา ให้มาตอนที่เราสั่งซื้อต้นไม้เนาะ จะยัดตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้ในส่วนของที่เป็นกระดาษอย่างนี้ ที่เราเก็บไว้ยัดนี้ก็ได้ ไม่ให้เขาขยับเขยื้อน อย่างนี้ค่ะ ทีนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องต้นไม้เขาจะขยับเขยื้อน เพราะว่าเราแพ็คในส่วนของต้นไม้ดีแล้ว เราก็กดมันลงไป นี่ปิด ได้ ตัวนี้ที่มันเกินออกมาเราจะตัดออกก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราส่งไปรษณีย์หรือว่าส่งในส่วนที่เป็นที่เขาชั่งน้ำหนักอ่ะ ก็เขาจะคิดในส่วนของน้ำหนักด้วย ตัวนี้มันก็จะป่องนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นพลาสติกข้างในแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไร แต่ว่า เราจะไม่ตัดออก เพราะว่าต้นไม้เรามันป่อง นี่ แล้วก็แพ็คแบบนี้เลย ผีเสื้อราตรีต้นเนี้ยต้นแค่ 79 บาทนะ แต่เราก็แพ็คให้ อย่างดี เพราะว่าคนที่เขาอยากได้ไปอ่ะ เขาก็อยากเอาต้นไม้ไปดูแลเหมือนที่เราซื้อมาเหมือนกัน มีเด็กเกาะกวนด้วยแหละ มีเสียงแปลกประหลาด นี่ แล้วก็ ล็อกด้านข้างอีกทีนึง ตัวนี้ที่ยังไม่เรียบร้อยเราก็ใช้ตัวนี้ เทป ล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่นหนาอันนี้ก็เสร็จแล้วในส่วนของแพ็คต้นไม้ที่เราจะขยายให้มันยาวขึ้นนะคะ